ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมวฟังเพลิน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ทุกคนสามารถสนับสนุนค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ช่องได้ที่ เลขบัญชีกรุงไทย 6605925319 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทำนิยายต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้ช่องนะคะ วิวาสามคราตอนที่ 103 สวีจอวินยวนเพิ่งรับข้อความของเจียงสิงมา ด้านนอกก็มีเสียงรายงานดังขึ้น ไทเฮาเสด็จ สวีจอวินยวน คุณชายเจียง ไม่สิเวลานี้ต้องเรียกคุณชายเจียงว่า ฝ่าบาท แล้ว คำว่า พูดมาก แปะชัดบนใบหน้าของเจียงซิง กระหม่อมทราบดีว่าฝ่าบาทร้อนพระทัย แต่เพื่อมิให้ไทเฮาสงสัยจนนำมาซึ่งความวุ่นวาย ขอฝ่าบาทอดทนอีกนิดพะยะค่ะ ถ้อยคำนี้คือเตือนไม่ให้เขาหลุด character เซียวหลี เจียงสิงพยักหน้ารับก่อนชี้นิ้วไปทางประตูสื่อว่าอย่าชักช้ารีบไปเดี๋ยวนี้ สวีจอวินยวนเอ่ยอีกว่า ฝ่าบาทวางพระทัยกระหม่อมจะนำจดหมายไปส่งให้ถึงมือใต้เท้าหลินโดยเร็วที่สุดพะยะค่ะ สวีจอวินยวนเพิ่งพูดจบไทเฮาก็ก้าวเร็วๆเข้ามาด้วยความรีบร้อนโดยมีหลายฟูคอยประคอง หลีเอ๋อ สวมบทเป็นแม่ทัพใหญ่เทพสงครามคนหนึ่งอาจจะยากอยู่บ้าง แต่การแซงเป็นคนโง่นั้นเป็นความสามารถที่ไม่ว่าใครก็ทำได้ เจียงสิงเก็บสีหน้าก้มหน้าไม่พูดไม่จาเพียงเท่านี้ก็พอจะตีบทแตกแล้วครึ่งหนึ่ง ไทเฮากุมมือเจียงสิงพบว่าร่างกายของเขาเย็นเฉียบจนน่าตกใจ รีบไปยกกระถางไฟมาเร็วเข้า แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆ เหตุใดฝ่าบาทถึงวิ่งมาที่ตำหนักฉินเจิ้ง แม่นมซิ่วเจียวเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้แก่ไทเฮาฟังโดยละเอียด เจียงสิงได้ยินก็อยากจะยืมปากของนางนัก ยังดีที่หลังจากนางพูดจบเสี่ยวชงจื่อเอ่ยเสริมอีกว่า คาดว่าฮ่องเต้องค์เสด็จมาหาใต้เท้าหลินพะยะค่ะ ไทเฮาโพล่งขึ้นมาทันที ยังไม่รีบไปตามใต้เท้าหลินเข้าวังอีก เยี่ยมเขาพึ่งพาเสี่ยวชงจื่อได้เสมอ สวีจอวินยวนทราบดีว่าเวลานี้ไทเฮาคงไม่ยอมให้ตนออกไปจากที่นี่เป็นแน่ เขาหันมองเจียงสิงแอวบหนึ่งแล้วบอกว่ากระหม่อมส่งคนไปเองพะยะค่ะ หลังไทเฮาสั่งให้แม่นมซิ่วเจียวพาเจียงสิงไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็หันมาหาสวีจอวินยวนจริงดังคาด ราชครูฮ่องเต้ สวีจอวินยวนอธิบาย ฮ่องเต้มีการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมภายนอกถือเป็นเรื่องดีพะยะค่ะ อารมณ์พลุ่งพล่านอย่างไรก็ดีกว่าไร้ปฏิกิริยาใด ฉับพลันนั้นไทเฮาเปรมปรียิ่งนัก ราชครูหมายความว่าอาการสูญวิญญาณของฮ่องเต้เริ่มดีขึ้นแล้ว สวีจอวินยวนอมยิ้ม ดาวหางนพเคราะห์พระโอรสสายตรงสืบราชบัลลังก์ดวงวิญญาณหวนคืนร่างปกครองแผ่นดินเป็นปึกแผ่น ไทเฮาถ้อยความนี้ของกระหม่อมได้มาจากการพยากรณ์ดวงดาวอย่างแท้จริงพะยะค่ะ ไทเฮาตื้นตันจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ไอเจียรอเวลานี้มาเนิ่นนานในที่สุดก็มีวันนี้ หลังจากอาบน้ำเสร็จเจียงสิงเปลี่ยนมาใส่ชุดคลุมมังกรตัวใหม่ เขายืนอยู่หน้าคันฉ่องพินิจมองเด็กหนุ่มบนนั้นเซียวหลีหน้าตาเหมือนร่างเดิมของเขาอย่างกับแกะ แต่เหมือนจะเตี้ยและผอมกว่าเขาตอนอายุ 17 คงจะเป็นเพราะเมื่อก่อนเล่นดินกินทรายยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกระมัง ไทเฮายังปรารถนาจะอยู่กับบุตรทว่าเจียงสิงหลับไปแล้วตั้งแต่อาบน้ำเสร็จ พระองค์ที่อายุมากแล้วเมื่อต้องวิ่งวุ่นเช่นนี้บนพระพักตร์จึงเก็บซ่อนความเหนื่อยล้าเอาไว้ไม่ได้ สวีจอวินยวนจึงเอ่ยโน้มน้าว กระหม่อมจะอยู่เฝ้าฝ่าบาทที่ตำหนักซิงชิงเองพะยะค่ะ พระวรกายของไทเฮานั้นล้ำค่าเสด็จกลับไปพักที่ตำหนักชืออันก่อนดีหรือไม่พะยะค่ะ ไม่เป็นไร ไทเฮาตรัส ไอ้เจียไปพักที่ตำหนักข้างแทนก็แล้วกัน ฮ่องเต้ตื่นบรรทมยามใดพวกเจ้าต้องรีบมารายงานไอ้เจียทันที คล้อยหลังไทเฮาสวีจอวินยวนหาเหตุผลมาสั่งให้นางกำนันและขันทีถอยออกไป ถัดจากนั้นเจียงสิงสะบัดผ้าห่มผุดลุกขึ้นนั่งทันที ในที่สุดเขาก็มีเวลาให้คิดแล้วว่าอีกสักครู่จะปลอบหลินชิงอยู่อย่างไรดี ตอนนี้เขายังพูดไม่ได้สิ่งที่อยากจะกล่าวจึงต้องพึ่งการเขียนไปก่อน เขาเขียนโดยไม่มีแบบแผนอยากเขียนอะไรก็เขียนอย่างนั้น ลืมแม้กระทั่งว่าต้าหออยู่ยังไม่มีเครื่องหมายวรรคตอน ฉะนั้นอย่าได้พูดถึงหลักการใดๆ และด้วยกลัวว่าหลินชิงหยูจะมองไม่เห็นถ้าตัวอักษรเล็กไป เจียงสิงจึงเขียนตัวใหญ่พอสมควร หนึ่งหน้ากระดาษเขียนพอแค่หนึ่งประโยคเท่านั้น สวีจอวินยวนบอกว่าเขาพูดไม่ได้แค่ชั่วคราว เพราะร่างนี้ไม่เคยอ้าปากพูดมาก่อน ส่งผลให้ปรับตัวไม่ทัน ถ้าเป็นแบบนี้จึงแสดงว่าเขาสามารถออกเสียงได้ด้วยการลองฝึกพูดใช่หรือเปล่า ขันทีส่งสารจากวังหลวงรีบเดินทางมายังจวนแม่ทัพด้วยความเร่งด่วน เมื่อบอกจุดประสงค์การมากับหยวนอินแล้ว หยวนอินก็เอ่ยว่า กงกงรอสักครู่ข้าจะไปรายงานฮูหยินเดี๋ยวนี้ หลินชิงหยูกลับมาถึงจวนแม่ทัพตั้งแต่ครึ่งชั่วยามก่อน 1 ปีที่ผ่านมาการที่หลินชิงหยูกลับจวนกลางดึกหรือย่ำรุ่งเป็นเรื่องปกติ หยวนอินจึงไม่แปลกใจหลังจากต้อนรับหลินชิงหยูเข้าจวนดังเช่นปกติ เขาก็ถามหลินชิงหยูว่าต้องการขนมของว่างหรือไม่ และได้รับคำตอบจากอีกฝ่ายเป็นการพยักหน้า ทุกอย่างไม่มีอะไรผิดแผกไปจากเดิม ขณะที่ฮวนถงนำขนมของว่างเข้ามาส่ง เขาเห็นหลินชิงอยู่กำลังรื้อหาอะไรบางอย่างด้วยความสงบเลยเอ่ยปากถาม คุณชายท่านหาอะไรอยู่หรือขอรับ กล่อง น้ำเสียงของหลินชิงหออยู่ยังราบเรียบคงเดิม กล่องที่ใช้เก็บแหวนกับจดหมายอยู่ที่ใด อ้อตรงนี้ขอรับฮวนถงเอาแต่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาไม่มีเวลาให้คิดอะไรมากก็หยิบกล่องบุแพรมายื่นให้หลินชิงอยู่กระทั่งฝ่ายนั้นรับมันไปความเย็นเยือกสายหนึ่งพลันแล่นปราดขึ้นมาบนแผ่นหลังฮวนถง เขารู้แล้วว่าความรู้สึกผิดแปลกอันน่าประหลาดพันนี้เกิดจากอะไร คุณชายของเขาความจำดีเช่นนั้นจะลืมตำแหน่งสิ่งของที่สำคัญมากขนาดนี้ได้อย่างไร หลินชิงอยู่ยังคงเปิดกล่องบุแพรไม่ช้าไม่เร็ว สุขุมนิ่งสงบในที่สุดก็หาสิ่งที่ต้องการเจอ หลินชิงอยู่แย้มยิ้มจางๆพร้อมเอ่ยว่า เจ้าดูสิเขารับปากกับข้าแล้วฮวนถงพูดด้วยความตกใจ คุณชาย เขาเขียนหนังสือรับรองให้ข้า หลินชิงอยู่เอ่ยหนักแน่น เขาไม่มีวันหลอกข้า ฮวนถงเริ่มร้อนใจมากขึ้นเรื่อยๆ คุณชายท่านกำลังพูดอะไรขอรับ แต่หลินชิงอยู่ราวกับไม่ได้ยินฮวนถงก็ไม่ปาน หรืออาจต้องบอกว่าเขาจงใจหลีกหนีทุกสิ่งบนโลกแห่งความเป็นจริงแล้วดำดิ่งอยู่ในภาพลวงของโลกอีกใบ เป็นแค่ฝัน แค่ฝันเท่านั้น สีหน้าของหลินชิงอยู่พลันบิดเบี้ยวด้วยความเกรี้ยวกราด ถึงอย่างนั้นก็ยังงดงามไร้ที่ติเช่นเคย เขากล้าหลอกข้าได้อย่างไร ภายในกล่องบุแพรนอกจากหนังสือรับรองก็ยังมีแหวนขอแต่งงานที่เจียงสิงมอบให้เขา รวมถึงจดหมายที่ฝ่ายนั้นเขียนให้เขา ตลอด1 ปีที่ผ่านมา หลินชิงอยู่หยิบจดหมายฉบับที่อยู่บนสุดขึ้นมา เจียงสิงเขียนบอกไว้บนจดหมายด้วยความหดหู่ว่าตัวเองหิว กินไม่อิ่มอยากกินขนมดอกเหมยที่แม่ยายเป็นคนทำ ท้ายจดหมายเจียงสิงยังกำชับเขาด้วยว่าอย่าลืมกินข้าว และต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินข้าว เจียงสิงต้องการให้เขากินข้าวให้ครบทุกมื้อ หลินชิงหยูจึงเดินมาหยุดอยู่ข้างโต๊ะ ก่อนหยิบขนมบนจานยัดใส่ปากชิ้นแรกยังไม่ทันได้กลืนก็หยิบอีกชิ้นมายัดใส่ปากอีก ฮวนถงรีบห้ามทันใด คุณชาย ดวงตาหลินชิงหยูแดงก่ำทว่ากลับไม่มีน้ำตาไหลออกมาสักหยด เพราะน้ำตาของเขาเหือดแห้งไปแล้วตั้งแต่อยู่ในห้วงฝัน หยวนอินเดินเข้ามาในห้องเห็นภาพนี้เข้าพอดี เขาที่พบเจออะไรมามากมายยังอดตกใจไม่ได้ฮูหยิน หยวนอินไม่กล้าสบตาหลินชิงอยู่เขาก้มหน้าต่อไปว่า มีคนจากวังหลวงมาเชิญท่านเข้าวังเพื่อเข้าเฝ้าฮ่องเต้ขอรับ กงกงท่านนั้นยังนำจดหมายมาด้วยฉบับหนึ่ง หลินชิงอยู่พยายามกลืนสิ่งที่อยู่ในปาก หลังจากใช้นิ้วเช็ดมุมปากแล้วค่อยเอ่ยคล้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไร หลินชิงอยู่ได้ยินคำว่า จดหมายร่างกายก็พลันโงนอเงนอดีที่ได้ฮวนถงเข้ามาช่วยพยุง คนจากวังหลวงต้องการจะบอกอะไรเขา เป็นเรื่องเกี่ยวกับซีเปยอหรือ หลินชิงอยู่ได้ยินตัวเองพูดว่า เอามาเถอะ เมื่อจดหมายมาอยู่ในมือทันใดนั้นความสะอิดสะเอียนก็พุ่งทะยานขึ้นมา เขามวนท้องเสียจนอยากสำรอกถึงขั้นมีความคิดอยากฉีกจดหมายทิ้งทว่าหากเป็นจดหมายของเจียงสิงเล่า แพขนตาของหลินชิงหยูสั่นระริกมืออันสั่นเทาคลี่เปิดจดหมายออกด้วยความหวาดหวั่น ก่อนที่ตัวอักษรอันคุ้นเคยบรรทัดหนึ่งจะปรากฏสู่สายตา ประโยคที่เขาท่องมานับครั้งไม่ถ้วน รวมถึงชื่อนั้นที่เขาสลักไว้ในใจ ท่ามกลางความสับสนภายในหัวเขามีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา พวกเราก็คิดรหัสลับขึ้นมาสักอัน หากข้ายังไม่ตายแต่ทะลุไปอยู่ในร่างคนอื่นพวกเราก็ใช้รหัสลับนี้มายืนยันกันดีหรือไม่ ความมึนงงและตกใจฉายชัดบนใบหน้าหลินชิงอยู่อย่างผิดปกติลมหายใจของเขาที่สม่ำเสมอเสียจนชวนให้คนหวาดหวั่นเริ่มกลับมาถี่กระชั้นขึ้น ประหนึ่งเปลวเพลิงที่แผดเผาเขาจนไร้ซึ่งสติ หยวนอินเอ่ยปากด้วยความเป็นห่วง ฮูหยิน เตรียมรถ หลินชิงอยู่คล้ายอยู่ในความฝันแววตาพร่ามัวพูดอย่างเลื่อนลอย ข้าจะเข้าวัง เป็นเจ้าใช่หรือไม่ จะต้องเป็นเจ้าขอให้เป็นเจ้า ได้โปรดอย่างไรก็ต้องเป็นเจ้า รถม้าหยุดจอดได้แค่หน้าประตูวังเท่านั้น หลินชิงอยู่รีบร้อนลงจากรถจนเหยียบชายชุดตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิต หากไม่มีเหตุจำเป็นหรือเหตุการณ์ใดเป็นพิเศษ ปกติห้ามเดินด้วยความรีบเร่งภายในวังหลวง แต่เขาไม่แยแส เฉกเช่นเดียวกับเทศกาลโคมไฟเมื่อปีนั้น เขาพยายามฝ่ากระแสผู้คนเนืองแน่นพุ่งเข้าสู่อ้อมอกของเจียงซิง ท่านหมอหลินวิ่งทำไมกัน ในเมื่อมาหาเจ้าก็ย่อมต้องวิ่งมา เขาเห็นตำหนักอันยิ่งใหญ่แห่งนั้นเข้าใกล้เขามากขึ้นทุกที กระทั่งได้ยินเสียงใต้เท้าหลินมาถึงแล้ว เขาก็มาถึงตำหนักบรรทมของฮ่องเต้เสียที เด็กหนุ่มในชุดคลุมมังกรสีดำหันมามองเขา ใบหน้าที่เคยมืดมนไร้ชีวิตของเด็กหนุ่มกลับมาเปล่งประกายสดใสมีชีวิตชีวา ดวงตาสุกสกาวดุจดวงดาราซุกซ่อนไว้ด้วยความรักลึกซึ้งที่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยออกมาได้หมดราวกับว่ามันพูดได้ไม่มีผิด ดวงตาของเด็กหนุ่มเริ่มซ้อนทับกันกับดวงตาของเจียงสิงในห้วงฝัน ชั่วขณะนี้หลินชิงอยู่รู้สึกว่าตนถูกฉุดดึงขึ้นมาจากก้นทะเลสาบลึกอันหนาวเหน็บ คนทั้งสองสบประสานสายตาก่อนที่เด็กหนุ่มจะพยายามเปล่งเสียงด้วยความยากลำบาก ชิง หยู นี่เป็นเพียงคำสองคำที่เขาสามารถเอื้อนเอ่ยมันออกมาได้ หลินชิงหยูมองเด็กหนุ่มอย่างตกตะลึง เจียงสิงยังอยากพูดอีกแต่กลับเปล่งเสียงออกมาไม่ได้แล้ว เขาจึงหยิบข้อความที่เขียนเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ขึ้นมาชูให้หลินชิงหยูได้อ่านทีละแผ่น ทีละแผ่นหลินชิงหยูมองเด็กหนุ่มอย่างตกตะลึง ชิงหยู ชิงหยู ข้าคือเจียงซิง ข้ากลับมาอีกครั้งแล้ว ข้าไม่ใช่ชายชั่วนะ ข้าไม่ได้ฟันเจ้าแล้วทิ้ง ข้าโคตรคิดถึงเจ้า ข้าชอบเจ้ามากเลย ข้ารักเจ้า วิวาสามคราตอนที่104 ระหว่างที่รอหลินชิงหยูเจียงสิงลงมือเขียนข้อความอยู่ตลอด เขาเขียนไปเยอะมากอยากจะชูให้หลินชิงหยูได้อ่านมันทุกแผ่น แต่เพราะรีบเกินไปจนมือไม้พันกัน พอไม่ทันระวังจับไม่แน่นกระดาษครึ่งหนึ่งก็ร่วงหลุดจากมือ ฉับพลันนั้นลมหนาวเยือกพัดโกรกเข้ามาทางบานหน้าต่างที่เปิดไว้จนกระดาษลอยกระจัดกระจายไปทั่ว ขณะที่สายลมพัดหลินชิงอยู่เงยหน้าขึ้นมองพวกมันที่กำลังร่วงหล่นลงมาช้าๆท่ามกลางความพร่าเลือนเขาคล้ายเห็นเงาคนคุ้นตาทั้งข้างหูยังได้ยินรางๆว่ามีใครกำลังพูดกับเขา นั่นคือเงาของลู่หวันเฉิงและเสียงของกู้ฝูโจวเมื่อลมหยุดพัดเงาของสองคนนี้พลันหายไปสิ้น โลกของเขาเหลือเพียงเด็กหนุ่มตรงหน้า เจียงสิง เป็นเจียงสิงจริงๆลู่หวันเฉิงตายแล้วกู้ฝูโจวก็เช่นกันแต่เจียงสิงยังอยู่ เจียงสิงเห็นหลินชิงหยูหัวเราะ ในที่สุดก็มีน้ำตาไหลรินลงมาจากดวงตาแดงก่ำหลินชิงหยูทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ หยาดน้ำใสไหลเป็นสายพร้อมกับที่หัวเราะดังเสียสติดุจฟันเฟือนความรักปะปนกับความขุ่นเคืองเกรี้ยวโกรธ กระนั้นหลินชิงหยูก็ยังงดงามเหมือนเคย ต่อให้คนงามคลุ้มคลั่งก็ยังสามารถกระชากวิญญาณผู้คนได้ตั้งแต่แรกเห็น ทว่าเขาไม่ได้อยากชื่นชมความงดงามตอนหลินชิงหยูเสียสติเลยสักนิด เขาชอบที่ได้เห็นอีกฝ่ายวางยาพิษ ชอบที่ได้เห็นคนคนนี้ทำเรื่องไม่ดี และยิ่งชอบสีหน้าท่าทางของคนงามเวลาอยู่ใต้ร่างเขา ทว่าสิ่งที่เขาชื่นชอบมากที่สุด คือการได้เห็นหลินชิงหออยู่มีความสุข เจียงสิงจำได้ว่าตัวเองเขียนคำปลอบโยนหลินชิงอยู่เอาไว้ไม่น้อย เขาร้อนรนพลิกหากระดาษอยู่หลายแผ่นก็ยังหาไม่เจอ หลังจากนั้นเขาจึงเลิกหาไปโดยปริยาย เวลานี้ยังต้องหาอะไรอีก เจียงสิงทิ้งกระดาษที่เหลืออยู่ในมือลงบนโต๊ะ ก่อนเดินมาหยุดตรงหน้าหลินชิงหยู ขานเรียกชื่อของอีกฝ่ายอีกครั้ง ชิง หยู พอเขาขยับเข้ามาใกล้สองขาของหลินชิงหยูพลันไร้เรี่ยวแรงจนทรุดตัวล้มลงไป เจียงสิงคว้าหลินชิงหยูมากอดตามสัญชาตญาณพลางโพล่งออกไปว่า ชิงหยู ร่างกายหลินชิงหยูไม่อาจทนรับความแปรปรวนของอารมณ์ที่ทั้งเศร้าและยินดีในเวลาเดียวกันจนห้วงความรู้สึกใกล้ระเบิดอยู่รอมร่อได้ เขาหลับตาลงหมดสติอยู่ในอ้อมกอดของเจียงซิง เจียงสิงหน้าถอดสีพยายามจะเปล่งเสียงเรียกแต่เพราะเขามีเวลาฝึกออกเสียงสั้นเกินไป นอกจากคำว่าชิงหยูตอนนี้เขาพูดคำอื่นไม่ได้เลยเจียงสิงอุ้มหลินชิงหยูไปยังเตียง ก่อนโยนขวดใบหลิวทิ้งจนมันแตกเป็นเสี่ยง สวีจอวินยวนซึ่งคอยเฝ้าอยู่หน้าประตูให้คนทั้งสองก้าวเข้ามาข้างในทันทีที่ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหว ครั้นเห็นหลินชิงอยู่นอนหลับตาอยู่บนเตียง เขาไม่รอให้เจียงสิงได้เขียนก็เอ่ยปากว่ากระหม่อมจะไปตามหมอหลวง การมาของหมอหลวงทำเอาไทเฮาแตกตื่นไปด้วย เดิมพระองค์คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮ่องเต้ คิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นหลินชิงหยูหมดสติอยู่ในตำหนักบรรทมของฝ่าบาท เมื่อได้เห็นบุตรชายของตัวเองยกเตียงมังกรให้หลินชิงหยูซ้ำยังเฝ้าอยู่ข้างเตียงไม่ยอมห่างไปไหน พระองค์ก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจ นั่นคือเตียงมังกรยังไม่เอ่ยถึงเรื่องที่หลินชิงหอยูมีสถานะเป็นขุนนาง แต่หลินชิงหยูเป็นภรรยาของกู้ฝูโจว เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็คล้ายว่าจะไม่เหมาะ ไทเฮาตรัสเสียงเบา ความชอบที่ฮ่องเต้มีต่อชิงหยูหาใช่ความชอบทั่วไป แม่นมซิ่วเจียว ใต้เท้าหลินใบหน้างดงามทั้งยังปฏิบัติต่อฮ่องเต้เสมือนน้องชายคนหนึ่ง ฮ่องเต้ย่อมชมชอบเขาเป็นธรรมดา เพคะ หากเป็นเพียงพี่น้องทั่วไปก็ไม่นับเป็นกระไร เพียงแต่สวิจอวินยวนเอ่ยปากขัดความคิดไทเฮา หมอหลวงอู่ใต้เท้าหลินเป็นอย่างไรบ้าง เวลานี้ได้เท้าหลินไม่เป็นอะไรมาก เพียงแค่มีอาการไฟพร่องจากภายในส่งผลให้ชีพจรเต้นช้าเร็วผิดปกติ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายเขาได้รับผลกระทบจากอารมณ์แปรปรวนรุนแรง อู่เจิ้งเต๋อว่าไม่ทราบว่าได้เท้าหลินเผชิญกับประสบการณ์ใดที่ทำให้อารมณ์แปรปรวนมาก่อนหรือไม่ขอรับ สวีจอวินยวนตอบเนิบช้า เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่ทราบ แค่อารมณ์แปรปรวนที่ไหน เจียงสิงเริ่มตระหนักได้อีกครั้งแล้วว่าตัวเองทำให้หลินชิงหยูต้องเจอกับอะไร ไม่ใช่แค่หลินชิงหยูเพียงคนเดียว เพราะภายในหนึ่งชั่วยามสั้นๆเขาเองก็เพิ่งมีอารมณ์ทั้งสุขและเศร้าปะปนกัน แม้เกือบจะทนรับไม่ไหวแต่อย่างน้อยเขาก็ยังสามารถประคองสติเอาไว้ได้ ทว่าหลินชิงหยูไม่อาจรับไหวเพราะคนที่ต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถึงอย่างไรก็เป็นคนที่เจ็บปวดมากที่สุด เมื่อลองคิดในมุมของหลินชิงหยูถ้าภายในวันเดียวกันเขาเป็นคนที่ต้องรู้ข่าวร้ายและข่าวดีที่หลินชิงหยูตายแล้วเกิดใหม่ติดๆกัน ต่อให้เขาไม่ตายก็คงเป็นบ้าเสียสติ เกรงว่าอาจทนไม่ไหวจนถึงช่วงเวลาที่ได้ทราบข่าวดี เพราะฉะนั้นสุดที่รักของเขาถึงได้เก่งมากๆ แถมยังเข้มแข็งสุดๆ อย่างน้อยก็เก่งยิ่งกว่าเขา ฉู่เจิ้งเต๋อ กระหม่อมจัดยาสงบจิตให้ใต้เท้าหลินแล้ว เมื่อใต้เท้าหลินได้สติก็จำต้องพักรักษาตัวอีกสักระยะ ห้ามให้อารมณ์แปรปรวนรู้สึกสุขและเศร้าจนเกินขอบเขตอีกเป็นอันขาดพะยะค่ะ ไทเฮาอดขมวดพระโขนงไม่ได้ฮ่องเต้เพิ่งขึ้นครองราชย์เลยยังต้องพึ่งหลินชิงอยู่ในการดูแลราชสำนักให้มั่นคง รวมถึงคอยจัดการเรื่องสำคัญหลินชิงอยู่เกิดป่วยผิดเวลาเช่นนี้ พระองค์ก็จำต้องเหนื่อยเพิ่มอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลายฟู่เก็บกวาดตำหนักข้างตำหนักซิงชิงให้เรียบร้อยแล้วให้ใต้เท้าหลินพักที่นั้นชั่วคราว เมื่อเขาได้สติค่อยให้เขากลับจวนแม่ทัพ เจียงสิงที่นั่งอยู่ข้างเตียงยื่นมือออกไปกำผ้าห่มที่คลุมอยู่บนตัวหลินชิงอยู่เงียบๆไทเฮาเห็นการกระทำเล็กๆนี้เขาก็ตรัสถามฮ่องเต้ไม่ต้องการให้ใต้เท้าหลินกลับออกไปหรือ เจียงสิงพยักหน้ารับ ไทเฮาได้รับการตอบสนองจากบุตรชายเป็นครั้งแรก ทั้งตกตะลึงระคนดีใจรีบตรัสว่าพวกเจ้าเห็นหรือไม่ฮ่องเต้ ฮ่องเต้กำลังคุยกับไอเจีย แม่นมซิ่วเจียวพยักหน้าทั้งน้ำตา ทูลไทเฮาหม่อมฉันเห็นเช่นกันคิดว่าฮ่องเต้คงจะดีขึ้นแล้วจริงๆเพคะ สวีจอวินยวนพูดยิ้มยิ้ม ในเมื่อฮ่องเต้ชอบอยู่กับใต้เท้าหลิน เช่นนั้นไทเฮาให้ได้เท้าหลินคอยอยู่กับฝ่าบาทเถิดพะยะค่ะ ไม่แน่ว่าฝ่าบาทอาจหายเร็วขึ้น ไทเฮายินดีจนแทบจะหลั่งน้ำตา ได้เอาตามที่เจ้าว่าให้ใต้เท้าหลินพักอยู่ที่ตำหนักซิงชิงเป็นการชั่วคราว พระองค์หรือจะไม่ทราบว่ามันผิดระเบียบ หากขุนนางพวกนั้นรู้เรื่องเข้าคงได้คัดค้านวุ่นวายอีกเป็นแน่ แต่ผู้ใดเล่าให้หลี่เอ๋อของพระองค์ที่สติปัญญาไม่สมประกอบ ใส่ซื่อไร้เดียงสามีปฏิกิริยาตอบสนองเฉพาะกับหลินชิงอยู่เพียงคนเดียว ขอแค่อาการสูญวิญญาณของหลี่เอ๋อหายเป็นปกติ สามารถเอ่ยเรียก เสด็จแม่ สักครั้งพระองค์ก็ไม่ต้องการสิ่งใดแล้ว หนนี้หลินชิงอยู่หมดสติไปหนึ่งวันเต็ม มีนางกำนัลหลายคนคอยดูแลอยู่ข้างๆ เนื่องจากสิ่งที่เจียงสิงทำได้นั้นมีไม่มาก รอกระทั่งคนถอยออกไปจนหมดเจียงสิงถึงได้ลูบมือลูบหน้าหลินชิงอยู่แต่ลูบไปลูบมากลับรู้สึกว่ามันยังไม่พอ จึงกอดหลินชิงอยู่ผ่านผ้าห่มกอดได้สักพักก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พออีกเหมือนเดิม หลินชิงอยู่คล้ายจะหนาวมาก แม้กระทั่งตอนอยู่ในห้วงฝันยังขมวดคิ้วมุ่น จังหวะที่แม่นมซิ่วเจียวถือยาเข้ามา นางเห็นภาพที่เจียงสิงเลิกผ้าห่มเตรียมจะก้าวขึ้นเตียงพอดี แม่นมซิ่วเจียวจึงอธิบายให้เจียงสิงฟังอย่างใจเย็น ฝ่าบาทเพคะหม่อมฉันทราบดีว่าเวลานี้พระองค์คงจะยังไม่เข้าใจ แต่ได้เท้าหลินมีสามีแล้วและสามีของเขาคือแม่ทัพใหญ่กู้ที่กำลังสู้รบอยู่ซีเปยอ พระองค์สามารถจับมือเขาได้แต่จะบรรทมร่วมเตียงกับเขาไม่ได้เด็ดขาดเพคะ เจียงสิงเหอะยามได้สติหลินชิงอยู่ลืมตาอยู่พักหนึ่งถึงได้เห็นคนข้างเตียงอย่างชัดเจน เด็กหนุ่มในชุดคลุมมังกรผูกเอว ศีรษะสวมกวานหยกเห็นว่าเขาตื่นแล้ว ก็พลันถอนใจโล่งอกดั่งได้ยกภูเขาออกจากอกและขานเรียก ชิงหยู เจียงสิงฝึกมาหนึ่งวันนับว่าพอจะพูดชื่อหลินชิงอยู่ได้อย่างลื่นไหลแล้ว ส่วนที่เหลือได้แต่พึ่งการเขียนไปก่อน เจ้าตื่นแล้วหรือ เซียวหลีหรือไม่สิแต่เป็น ครั้นสติและความทรงจำเริ่มกลับเข้าร่องเข้ารอย หลินชิงหยูผุดลุกขึ้นนั่งทันใด คว้าจับเด็กหนุ่มไว้แน่นราวกับคนจมน้ำที่คว้าขอนไม้เอาไว้ได้ เจียงซิง สุมเสียงของเขาแหบพร่าจนแทบจะเปล่งเสียงออกมาไม่ได้ เจียงสิงปล่อยให้หลินชิงหยูจับแน่นอยู่อย่างนั้น พร้อมขยับปากเป็นคำว่า ข้าเองที่รัก10 นิ้วของหลินชิงหยูกำแน่นยิ่งกว่าเดิม สองตาเบิกโตจนรู้สึกแสบคล้ายนึกถึงเรื่องน่ากลัวบางอย่างขึ้นได้ ข้าคิดว่า ริมฝีปากของเขาสั่นระริก ข้าคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว เจียงสิงหลุบตาลงแบมือหลินชิงหยูแล้วเขียนว่า ขอโทษ ทันทีที่เขียนเสร็จน้ำตาของหลินชิงหยูพลันไหลริน เจ้าโกหกข้า โกหกว่านั้นเป็นแค่ความฝัน เจ้ารู้ทั้งรู้ว่ามีแค่ตอนที่ดวงวิญญาณของเจ้ามาเข้าฝัน ข้าถึงจะเห็นรูปโฉมที่แท้จริงของเจ้า ทั้งทั้งที่เจ้ารู้ เจียงสิงรู้แต่ก็ยังไปเข้าฝัน เขาแค่อยากเจอหลินชิงหยูอีกสักครั้งก่อนจากไปก็เท่านั้น เจ้าเขียนหนังสือรับรองให้ข้า หลินชิงหยูพูดสเปะสปะไม่มีอีกแล้วความสุขุมนิ่งสงบดังเช่นวันวาน เจ้าบอกว่าจะกลับมาเจ้าสัญญากับข้าว่าจะไม่เป็นอะไร ข้ายังอยู่ที่เดิมรอคอยเจ้ามาตลอดและเจ้าก็รับปากข้าแล้วเจียงสิงหากเจ้าตายไปจริงๆ หัวใจเจียงสิงจวนเจียนจะแหลกสลายเพราะน้ำตาของหลินชิงหยู แต่นอกจากชื่อของอีกฝ่ายเขาพูดไม่ได้เลยสักคำหรือต่อให้พูดได้แล้วเขาจะพูดอะไร บอกว่าเขาเองก็ไม่อยากตายบอกว่าตัวเองเคยพยายามเอาชีวิตรอดอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่มันจะมีประโยชน์อะไรเพราะสุดท้ายเขาทำมันไม่สำเร็จ เจียงสิงหลับตาลงพยายามไม่ให้ตัวเองคิดว่ากู้ฝูโจวตายอย่างไร เขาจำสิ่งที่หมอหลวงกำชับได้แม่น ฉะนั้นจะให้อารมณ์ของหลินชิงหยูแปรปรวนอีกไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เขาถึงรวบหลินชิงหยูเข้ามากอด แล้วค่อยๆลูบผมยาวของหลินชิงหยูอย่างแผ่วเบาเป็นการปลอบโยน หลินชิงหยูแนบแก้มลงบนอกเจียงสิงฟังเสียงหัวใจของอีกฝ่ายกำลังเต้น ก่อนจะหัวเราะด้วยความเจ็บปวด เหตุใดเจ้าต้องทรมานข้าเช่นนี้ เป็นเพราะข้ามอบใจให้เจ้าหรือเพราะเจ้ารู้ว่าไม่ว่าอย่างไรข้าก็คงไม่เลือกทำร้ายตัวเองให้ตาย เจียงสิงกลืนน้ำลายแสงสว่างภายในดวงตาพลันถูกบดบังด้วยไอหมอก แต่ต่อให้เป็นข้าข้าก็ทนไม่ไหวเช่นกัน หลินชิงหยูพึมพำคล้ายเสียสติข้ารับไม่ไหว เจียงสิงก้มหน้าจุมพิตหลินชิงหยู จุมพิตประทับลงหว่างคิ้วหางตาก่อนจุมพิตลงบนริมฝีปากตอนที่สองริมฝีปากแนบชิดหลินชิงหยูค่อยๆหลับตาลง จุมพิตของเจียงสิงชื้นแฉะครั้นพวกเขาสองคนผละออกจากกันหลินชิงหยูถึงเห็นว่าแพขนตาของเด็กหนุ่มเปียกชื้น หลินชิงหยูอยากร้องไห้อีกแล้วเขาไม่ชอบที่ตัวเองร้องไห้ง่ายเหมือนกัน แต่เขากลั้นไว้ไม่อยู่จึงได้แต่ขยับซุกอกเจียงสิงเบียดชิดเด็กหนุ่มให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อได้รับการปลอบประโลมจากเจียงสิง หลินชิงหยูก็เริ่มสงบลงเจียงสิงโอบเขาไว้ในอ้อมกอดก่อนจะเขียนข้อความสบายๆชวนผ่อนคลายให้เขาได้อ่าน สวีจอวินยวนบอกว่าข้าพูดไม่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ค่อยๆปรับตัวให้ชินก็ได้แล้ว เฮ้ยร่างนี้ไม่มีกล้ามท้องอีกแล้ว แต่ลิ้นไม่เล็กแล้ววนะที่รักคิดอย่างไรข้ากับกู้ฟู่โจวจุมพิตกับใครแล้วรู้สึกดีกว่ากัน แต่แล้วจู่ๆหลินชิงหยูก็ถามขึ้นมาว่า เจ้า กู้ฝูโจวตายอย่างไรคำตอบของเจียงสิงไม่มีอะไรซับซ้อน ตายในสงครามแต่ศึกครั้งนั้นสุดท้ายพวกเราก็ได้รับชัยชนะมาครอง หลินชิงหยูนิ่งอึ้งเอ่ยถามเสียงเบา เจ็บหรือไม่ ไม่เจ็บข้าตายเร็วจนไม่รู้สึกอะไรเลย ยังไม่ทันได้เจ็บก็ตายแล้ว อักษรจีนตัวเต็มนี่ยิ่งเขียนยิ่งยุ่งยาก รอหลินชิงหยูหายดีเมื่อไรเขาคงต้องหาเวลาสอนอักษรจีนตัวย่อให้อีกฝ่ายแล้ว หลินชิงหยูกำลังอ่อนไหวคล้อยตามว่าง่ายเป็นพิเศษ เจียงสิงพูดอะไรก็เชื่ออย่างนั้น ดีแล้ว การตอบสนองของหลินชิงหยูเชื่องช้ากว่าเดิมไม่น้อย ผ่านไปพักหนึ่งเขาถึงจะถามว่า แล้วเจ้าเข้ามาอยู่ในร่างเซียวหลีได้อย่างไร เจียงสิงลุกขึ้นยืนเตรียมจะเปลี่ยนแท่นฝนหมึกอันใหม่หลังเห็นว่าหมึกบนนั้นใกล้หมด แต่เขาเพิ่งจะขยับตัวหลินชิงหยูพลันเบิกตาโพลงด้วยความหวาดหวั่นประหนึ่งเผชิญหน้ากับข้าศึก เจ้าจะไปไหน เจียงสิงแย้มยิ้มก่อนชี้ไปยังแท่นฝนหมึก หลินชิงหยูเข้าใจที่เจียงสิงจะสื่อ เขาถามอีกว่า เจ้าจะกลับมาเมื่อไร เจียงสิงเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วรวบหลินชิงหยูเข้ามากอดแน่นกว่าเดิม หลินชิงหยูค่อยๆก้มหน้าลงหลังจากได้สงบสติอารมณ์ครู่หนึ่งถึงได้บอกว่า ขอโทษข้ารู้ตัวว่าตอนนี้ตนเองไม่ปกติ เขามองสองมือของตนพร้อมเอ่ยอย่างอับจนหนทาง แต่ข้า ห้ามตัวเองไม่ได้ เขาไม่อยากให้ตัวเองมีสภาพเหมือนเช่นตอนนี้ ทว่าช่วงเวลาที่ต้องสูญเสียเจียงสิง แม้จะแค่ชั่วยามเดียวเขาก็ไม่รู้เลยว่าต้องจัดการอย่างไร เจียงสิงใช้หมึกที่ยังเหลืออยู่เขียนว่า ไม่ต้องห้าม ข้าชอบที่เจ้าติดข้า